We are meant to be, it's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีจ้ะวันนี้มาทำอะไรนะ
จัดหนักไงที่รัก
ไอ้สัส พอพอ
โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ ต้นคลิปก็ปล่อยมาไร้สาระต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาจัดกิจกรรมเนื่องจากเรามีsubscribe ครบ 20,000 แล้ว ซึ่งตอนนี้มันก็เกินมา ก็นิดนึงอะนะ <laughs> ก็เลยจะมาจัดกิจกรรมกันค่ะ ซึ่งกิจกรรม ที่อะไรกิจกรรมก็ไม่ยากมากค่ะ ก็แค่วาดรูปมาสคอตเรา ซึ่งมาสคอตนี้มันเป็นมาสคอตที่ไม่ธรรมดาค่ะ ก็หลังจากที่เห็นมาสคอตแล้วอาจจะมีคนปิดคลิปแล้วก็ไป จากchannel นี้ไปแล้ว